ด่านใหญ่ด่านใหญ่ ด่านใหญ่นอเนี่ยเนาะ ไปเลยไปเลย ด่านจราจร อืม ไปไปไป สวัสดีครับ
ไปไหนคนน่ะ
มาแวะเบิ้งนี่ละไป จอดเบิ้ง จอดแวะตรงนี้ละ
เดี๋ยวให้เพิ่นปวก
เออเออเออ แวะแวะเบิ้งพี่น้องเฮาเหตุงาน
สวัสดีครับไปทางไหนกันเนาะ
สวัสดีครับมาเบิ้งนี่ละเห็นเขาโทษแจ้ง
อ๋อ
เออเออ ตรวจทั้งเดือนเหรอน่ะ
เรื่องเลยครับ
อ๋อตรวจธรรมดานะครับผม
ธรรมดาคืออย่างไง
ฮะ
มันเป็นอย่างไงคือธรรมดา เราเมา
ครับ
เราเมากับอีอย่างไงตรวจเหี่ยว
บอบอครับเหี่ยวไม่ได้ตรวจครับ
ฮะ
ไม่ได้ตรวจเหี่ยวครับ
มือตรวจเหี่ยว
แมน
อันนี้เป็นของไอ้
ของจราจรมารินครับ
วาลิน
แมน
อืม โอ้ยมาตั้งด้านเมากลางเว้นผู้ใดเสียไม่กินเหล้ากลางเว้น
ฮะ โอ้โมโหกันแล้วครับ
ฮะ
โมโหกัน
เอา โอ้ตาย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  ทางแคบๆกับกันมา
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เออทางแคบๆได้จักไร่ละมื้อนี้
ครับ บอบอครับโอ้ต้องมาตั้งครับผม
ฮะ
เพิ่งมาตั้งเพิ่งมาตั้ง
โอ้
เพิ่งมาตั้งพี่
อันนี้เส้นไหนหน่อยเนาะ
นะ
เส้นมาจากทางไหนเนี่ย
เลี่ยงเมืองครับ
เลี่ยงเมือง
ครับผม
เออ เอากำลังพ้นมาจากไหนมื้อนี้
มีซ้ำนี่เหรอครับ
โอ้ หัวหน้าผู้ควบคุม ผู้ใดเจ้าบ่
ผมครับ
เด้อ
ครับผม
โอ้ยเบิ่งเบิ่งจักหน่อยเด้อ
ครับได้พี่ได้
เออเออ เห็นเขาเจ้าว่าด่านวาลินนี่คือจังคักแต่สนอก มึงเด้อ เออผู้ควบคุมมี ทางสองเลนนะฮะไปกับวิ่งสวน นะครับร้อยตำรวจตรีวิทูล รองสว โอ้มีเท่านี้บ่เนาะ พูดแล้ว เอ้าเดี๋ยวบังป้ายเพิ่นเสกันเด้อ เห็นบันดัง กล้อง มันแม่นบ่เสียบแบตเตอรี่อยู่เนาะ เสียบอยู่เสียบอยู่ไฟแวบแวบ <laughs> ร้อยตำรวจตรี แลมแลมแลมโอ้ทางแลนสวนกัน สงสัยทุกขั้นแล้วแบบนี้เห็นป่ะ เออทุกขั้นป่ะเนี่ย ตาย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  <laughs> ทางแคบแคบ เออ ทางแคบแคบพี่น้องไทยบ้านเพิ่นโทรว่าทางแคบแคบเพิ่นมาดักโยงเสียเพิ่นมาตรวจจังเสียนะ ก็เลยแวะมาเบิ่งให้เพิ่น เป็นจังไดสะดอก โอ้ยรถกระติดแล้วอีพ่อเอ้ยมาทางแคบๆกับพากันมาตั้ง
เชิญครับเชิญ
ว่าหามองไอ้คันที่ตรวจกับแต่ละขั้นก็คือบ่ตรวจให้มันอันนี้ ห้วยบางหันนี่สงสัย เห็นเห็นอันนี้ว่าหันไฟไฟว่าหันนี่บ่บ่เปิดบ่ว่าไงว่าหันบ่เห็นเปิดเลยเนาะแม่นบ่วะ ลืมสังเกต อืมไฟติดเลย เออแต่ว่าเพิ่นต่อสายไว้อยู่ได้หรอ แวบแวบ แวบแวบเพิ่นต่อสายไว้อยู่ อัน ลูกเพ่ เพ่ อ่านบ่ปากน้ำอีกต่างหากบัดนี้ อันกล้องบอดี้มีบ่ครบบ่หรือว่าไง ฮะอันนั้นมันกล้องในหมวก เออบ่แม่นเขากล้องบอดี้เขาไม่ได้ไหม อันนี้ก็ใช้ได้คือกันบ่เออติดหมวกก็ใช้ได้ เออเออเออ เนาะมันมันมันปกติมันต้องเป็นกล้องบอดี้ไหม แต่ว่า
ครับมีไฟให้กัน
ฮะ
มีไฟให้กัน
มีไฟด้วยกัน เปิดอยู่บ่ล่ะ
เปิดได้ครับ
บ่แม่นไอ้ตอนนี้เปิดบ่ คือจังไฟบ่ติดกันปกติกันเปิด
ติดครับมันก็เป็นปกติวันเนาะตอนกลางเว้นครับ
เออ อันนี้คือโอ้ยมันแนมเห็นปกติคันคันมันติดมันต้องไฟไฟมันต้องขึ้นแม่เนาะ บ่แม่นตัวบ่เนาะตำรวจนี่เนาะ ขี้ตัวกันบ่เหรอ ฮะตำรวจมาเล่นนี่ขี้ตัวบ่เหรอ บ่เห็นไฟติดก็ว่ามันบ่ได้เปิดนะว่า มาถามเบิ่งมาถามเบิ่ง อยู่ป้ายคือร้อยตำรวจตี
ไม่ได้พี่
อยู่ป้ายคือร้อยตำรวจตี
ผมคำสั่งวังวันที่หนึ่งพฤศจิกาว่างั้นครับ
ฮะ
คำสั่งเพิ่งมาวันหนึ่งพฤศจิกาว่างั้นครับมันเป็นป้ายเก่า
ป้ายเก่า
เปลี่ยนมาท่าน
อ๋อเปลี่ยนมาท่าน
ครับผม
เอาบัดให้อันดาวคือโดดขึ้นบ้าก้อนซะนะ
คำสั่งมาแล้ว นั่นตัว
เออเอาก็เปลี่ยนนี่อันตัว
ครับครับครับมันเฮ็ดบ่ท่านพี่
เออ
มันเฮ็ดบ่ท่านเป็นวันหยุดครับ
คันเฮ็ดบ่ท่านก็เศร้าซะก่อนเถอะไปเฮ็ดป้ายมันดึกต้องก่อน
ครับครับครับ
ไอ้กล้องเปิดอยู่บ่เบิ่ง
เปิดอยู่ครับเปิดอยู่
ฮะเซ่ ปกติไฟมันต้องแวบๆฮะ
โอ้ขออภัยพี่
บ่ได้เปิด
ดีใจด้วยใช่มาเยี่ยม
บ่แม่ก็มายามกันนี่แหละบ่อยากให้ที่บ้านเขาลองเรียนตำรวจหลาย
โอเคครับผมขอบคุณหลายๆพี่เด้อ
อันนี้เปิดยัง
เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
เปิดแล้ว เฮ้ยไฟไฟไฟตรงมันต้องโซ่ตรงนี้
มันต้องกลางคืนตัวจังมีไฟแบบแบบแบบมันต้องมีเพื่อนกลางคืน
เออ
ทางกลางเว้นมันนั่นครับ
เอออันนี้เห็นหน้าผมชัดเจน
ครับ
เออแม่นอยู่
ถ้ามันกลางคืนมันยังจะเปิดไฟปั๊บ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 ครับ
เออเออ
ถ้ากลางเว้นเนี่ยบ่บ่บ่เปิดครับ
เออถามกันแบบตรงไปตรงมาเห็นเขาเจ้าว่า ไทบ้านคนที่เขาผ่านไปกันมาเขาว่าเอ้าตำรวจมาเล่นให้คือคือคือส่งให้ก็ก็จังหวัดอื่นเขาอำเภออื่น
ให้แนวไหนพี่ผมบ่เข้าใจ
มาแม้นเขาเว้ากันว่าไอ้มีการตรวจนุ่งตรวจเยี่ยวอุปกรณ์บ่ถูกต้องอิหยังสินะ
ของผมบ่บ่ได้ตรวจครับด่านของจรบ่ตรวจ
อ่าด่านด่านจราจรตรวจแต่จริงๆมันก็ตรวจได้ตามพรบจราจรไม่ว่ามันตรวจได้อยู่แล้วอำนาจเขามี
เขาบ่บ่ไปถึงขนาดนั้นหรอกครับ
เออ แต่ว่าไอ้เรื่องที่
ครับตรวจรถตลาดธรรมดา
ไอ้เรื่องเดี๋ยวจังสีเด้อหมวดเด้อ
ครับพี่
ไอ้เรื่องที่เขาซาเขาเลือกกันว่าตำรวจว่าเล่นขันตรวจเนียวสีม่วงปุ๊บนี่คิดเป็นตังเช่าพากันเช่าขันมันมีกับเตือนเตือนกัน
อ๋อครับครับ
เพราะว่าขันผมมีหลักฐานที่ไทบ้านเขาจ่ายให้ตำรวจตรงๆนี่
ครับ
เอาเรื่องอย่างนี้
ครับครับครับ
เด้อฝากเด้อเพราะว่าผมเฮ็ดงานอยู่กับตำรวจมาโดนผมก็บ่เห็นตำรวจถึกด่ามาโดนแล้วนะ
ครับครับพี่
เพราะนั้นเฮาต้องซอยกันกอบกู้ชื่อเสียงของนั่นตำรวจแห่งชาติเพิ่นก็ พอแห้งแล้ว
ครับพี่
เออมีแต่เรื่องว่าได้ไปกินเลี้ยงกับกำนงกำนั่นบ่น่ะ
ว้ามันไกลโพด
เออเศร้าเด้ออย่าไปหากินข้าวนอกบ้านเด้อ
มันไกลโพดมันไกลคันคันอยู่ไกลสิไปอยู่
ไปเข้าเดินทางต่อ
ไอ้ไอ้ไปเลยบ่
บ่ บ่กล้ากินข้าวนอกบ้านเลยเจ้ามือดิ
ครับครับครับ
เด้อเด้อฝากคุณเด้อครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับมายามกัน
ครับครับครับ
เห็นที่บ้านเขาโทรหาว่าเฮ้ยมันจุมือนี่มันเป็นตำรวจรุ่นใหม่กันไปแล้ว
ครับดีครับ
ไอ้รุ่นเก่าๆที่เพิ่นรีดไถเงินน่ะบ่มีแล้วนะ
ครับครับผม
แต่ว่าไทบ้านเพิ่นก็อยากให้มาเบิ่งให้ก็เลยขี่มอไซค์มาฮ้อนแดดได้หน่อย
ดี
ขอบคุณอะไรสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายครับขอบคุณ
ไป
ที่มาเยี่ยมมายาม
เออมายามมายามกันดื้อๆดอก
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ตั้งดีๆได้ไหมล่ะขาบ่แข็งผู้เฒ่าล่ะอายุหกสิบกว่าล่ะครับผมฝากด้วยผมเด้อ
บ่ขาบ่แข็งยืนน่ะเป็นไง
พอได้อยู่เตะปีบยังดังอยู่
โอเคครับไปโชคดีพี่
ครับผมสวัสดีครับ เอาแข่งขันลูกพี่แข่งขัน มายามกันดื้อๆเออ โอ้ เอาเอาแค่นี้เลยฮ้อนแดดพี่พ่อเอ้ย